หนังสั้นชุดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีควรได้รับการแนะนำ
เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราตาบอด เคยได้ยินมาว่าความรักทำให้หัวใจเป็นทุกข์ บางคนก็บอกว่าความรักทำให้เรามีความสุข แต่ตัวฉันคิดว่าความรักทำให้เรากลายเป็นเด็ก ไม่ใช่ เป็นเด็กน้อยนั่งคอยโทรศัพท์เช้าเย็น จะโตแค่ไหนก็มีงองแง ไม่มีข้อยกเว้น คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้ง อย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแค่อย่าขอนิดนึง
เจนเย็นนี้ว่างไหม
ทำไมอ่ะก็ว่างนะ
วันนี้ไปกินข้าวบ้านเราไหมเจน เราทำเองเลยนะ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ทำไมอ่ะเรามีนี่นะ
แล้วเสื้อผ้าอ่ะ เฮ้ยเราว่าอยากดีกว่าว่ะ เราไม่ชอบว่ะ
การใช้ถุงยางอนามัย อาจเป็นวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ดี แต่ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะวิธีที่ดีที่สุด คือการห้ามใจ ไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร